สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆก็ได้มาพบกับคุณครูน้อยอีกครั้งแล้วนะคะ เด็กๆยังเรียนรู้หน่วยประชาคมอาเซียนกันอยู่นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองแล้วนะคะ ในวันจากประเทศไทยของเรากันนะคะ ในวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเมืองไทยที่รักนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะเรียนรู้กันนะคะ คุณครูน้อยก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวมาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวกันนะคะ วันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวในเพลงไตรรงค์ธงไทย แต่ก่อนที่เด็กๆจะเคลื่อนไหวกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะพูดตามคุณครูน้อย ไปทีละวรรคก่อนนะคะ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆเตรียมธงชาติไทยที่คุณครูได้จัดเตรียมไว้ให้เด็กๆมาด้วยนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้วพูดตามคุณน้อยทีละวรรคค่ะ ไตรรงค์ธงไทย ปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย เก่งมากค่ะเด็กๆ
เด็กๆมาเรียนรู้ธงชาติไทยของประเทศไทยเรากันนะคะ ธงชาติไทยของเรามีชื่ออีกชื่อหนึ่งคือธงไตรรงค์ธงชาติไทย มีรูปร่างลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มี3สี 5 แถบ ธงชาติไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย เด็กๆมาเรียนรู้ความหมายของสีธงชาติกันนะคะ สีแดงหมายถึงความเป็นแผ่นดินไทย สีขาวหมายถึงศาสนา ซึ่งประเทศไทยเรานั้นส่วนมากจะนับถือศาสนาพุทธกันเป็นส่วนใหญ่ค่ะเด็กๆ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมของคนไทย หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ เด็กๆจะต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และสังคม รวมไปถึงการเป็นพลเมืองที่ดีด้วยนะคะเด็กๆ
บูรณาการด้านวิชาการวันนี้นะคะ คำว่าธงเด็กๆมองที่ธงนะคะ อันนี้คือธง ประเทศไทยนะคะเด็กๆธงพยัญชนะต้นของคำว่าธงคือทอธงและเด็กๆสังเกตนะคะ ธงชาติไทยจะมีกี่สีคะเด็กๆ3สี คำแรกที่ครูน้อยจะสอนเด็กๆนะคะ สีแดง แดงพยัญชนะต้นก็คือดอเด็ก สีขาว ขาวพยัญชนะต้นก็คือขอไข่ สีน้ำเงินพยัญชนะต้นก็คือนอหนูเก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ
เด็กๆมาอ่านคำศัพท์กับครูน้อยอีกครั้งค่ะ
ธง สีแดง สีขาว สีน้ำเงินเก่งมากค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะวันนี้คุณครูน้อยจะให้เด็กๆเรียนรู้คำว่า flag ธงค่ะเด็กๆมาสะกด กับคุณครูน้อยนะคะให้เด็กๆนะคะสังเกตตัวพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กด้วยนะคะ พร้อมนะคะ F L A G flag ธง แล้วธงของเรานี่คือธงประเทศไทยใช่ไหมคะเรามาเรียนรู้คำศัพท์สีกันค่ะ สี red สีแดง white สีขาว blue สีน้ำเงิน เก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆมาจับคู่กับคุณครูน้อยนะคะ จับคู่ให้ถูกต้องนะคะครูน้อยอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้เด็กๆโยงเส้น ให้คุณครูน้อยให้ถูกต้องนะคะ คำที่หนึ่ง red A หรือ B คะ B นั่นเองเก่งมากค่ะคำที่สอง white A หรือ B คะ A นั่นเอง ต่อไปนะคะคำที่สาม blue A หรือ B คะ A นั่นเองเรามาทบทวนคำศัพท์กันค่ะ flag ธง red สีแดง white สีขาว blue สีน้ำเงินเก่งมากค่ะเด็กๆคณิตศาสตร์วันนี้นะคะคุณครูน้อยจะให้เด็กๆสังเกตธงชาติประเทศไทยนะคะโดยให้เด็กๆนะคะทำเครื่องหมายกากบาทดังภาพตัวอย่างนะคะแล้วเด็กๆมานับนะคะว่ามีธงชาติไทยทั้งหมดกี่ผืน พร้อมยังคะทั้งหมดกี่ผืนคะเด็กๆเรามานับธงชาติไทยกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8ทั้งหมดกี่ผืนคะเด็กๆ8ผืนนั่นเองเก่งมากค่ะเด็กๆกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล และสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ แล้วเด็กๆนะคะเปิดไปที่หน้าเด็กๆคะเด็กๆเปิดหน้า 26 27 หน้าเมืองไทยที่รักนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์ประจำชาติ ซึ่งมีธงไตรรงค์เป็นธงประจำชาติ มี3สี ได้แก่สีแดง หมายถึงชาติ สีขาว หมายถึงศาสนา และสีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่ บ่งบอกความเป็นไทย คือ อาหารขนมและการละเล่น เด็กๆคะ ขอให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพตามจินตนาการนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆค่อยๆระบายฝึกระบายกันนะคะ ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เพราะการระบายสีนี่เป็นการฝึกกล้ามนิ้วมือของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ และไม่ระบายออกนอกภาพนะคะเด็กๆ อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูนะคะ
ต่อไปหน้า 28 นะคะ
เรื่องที่เด็กๆจะเรียนรู้ สีและความหมายของธงชาติไทย คำสั่งนะคะ ระบายสีธงชาติไทย และโยงเส้นจับคู่สีของธงชาติไทยกับความหมายให้ถูกต้อง อันนี้คือธงชาติไทยนะคะ ภาษาอังกฤษจะอ่านว่า flag เด็กๆก็ระบายสีธงชาตินะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาเรียนรู้ความหมายกันนะคะ สีแดงหมายถึงชาติเด็กๆก็โยงมา ที่ธงชาตินะคะ สีขาวหมายถึงศาสนาเด็กๆก็โยงมานะคะ สีขาวศาสนา สีน้ำเงิน พระมหากษัตริย์เด็กๆก็โยงมาหาพระมหากษัตริย์นะคะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะ เมืองไทยที่รักของเรา มีธงประจำชาติไทย เด็กๆธงประจำชาติไทยของเราชื่อธงไตรรงค์ใช่ไหมคะ จะมีอยู่3สี เด็กๆคะ เด็กๆทำการบ้าน ตั้งใจระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเด็กๆก็ส่งผลงานมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรากันนะคะ คุณครูรอ ประเมินให้ดาวเด็กๆอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ